พอกินแล้วก็ไว้ในกระพุ้งแก้ม ก็คือ จะลุกหรือเปล่า
ไปแล้ว เอ๊ะอย่าขยับเฮ้ยต้องใหญ่หมดเลย
ทำหน้าตานะเอ้ย จับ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  ไงอร่อยไหม ฮะจ๋อ อร่อยเปล่า
สองนิ้วเหมือนเดิม
เออน่าอร่อยเว้ย จับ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 เลย ทำปากมาทำปากเคี้ยว จับจับจับ จับ จ๋อจ๋อ ไงอร่อยเปล่า โอ้ย น่าจะอร่อยเนาะ จับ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 เลย เสียงดังดีนะดังจับจับเลย หิวของจริง ยังไม่หมด นะมี ขนุนอยู่แต่ว่ายัง ไม่ได้เอามาให้ไปดูนะเขาจะกินขนุนเก่ง พอดีเดินมาเจอตรงนี้ ขนุนแช่ตู้เย็นเอาไว้ให้นะเดี๋ยว น่าจะกินอันนี้ก็น่าจะอิ่มแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กินนะจอเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาสายๆแล้วค่อยเอา ให้กิน อันนี้อยู่ที่ ข้างศาล นะข้างศาลของวัด เอาตกก้มเก็บ <laughs> จ๋อ มันขยี้ทำไมลูกฮะ มันขยี้ทำไมเปื้อนเหรอ มือหลุดเล่น แล้วก็ เอาความน่ารักของจ๋อมาให้เจ้านะ <laughs> จ้า <laughs> ไปเที่ยวไหนมา ฮะ อ๋อวันพระไม่เจอโยมวันพระไม่เจอ นะ อิ่มละไปละ กินไม่เยอะนะ แสดงว่า น่าจะใกล้อิ่มมาแล้ว หากินแมลงโยมหากินแมลง ดึงมาละ มีว่าใช่หรือเปล่า สายตามดีขนาดนั้นเหรอ ใบอะไรกินแทบทุกอย่าง นะกินได้แทบทุกอย่าง นี่ ทึบทึบได้ป่ะไม่ได้เว้ย จ๋อจ๋อ ไหนได้อะไร ยอดไม้เลย ตัวนี้อ้วนกลมเลยโยม วันนี้พบสุขไม่มา ไม่งั้นได้วิ่งหยอกกันนะ <laughs> พบสุขเขาจะไม่กัดคนโยมเขาจะกระโดดหยอกเพราะเขาเป็นหมาเล็ก แล้วเขาโดดหยอกไว้นี่ประจำ นะส่วนจ๋อไม่ได้เลยนะคนโยมนะ แพะก็กัดนะ หาหมด นะ ทั้งแพะทั้งพระ ทั้งโยมเอฟส่ง FC เนี่ย สีสัวไม่ได้เลยนะ เขาจะ ไม่รู้นะเขาก็ ยิ่งแต่กินอาหารด้วยห่วงอาหาร แพะเดินไปเล่นด้วยนี่ขี่หลังกัดเลยนะ เป็นแผลเลย ต้องทายากัน นะเราไปเที่ยวไหนมาลูก อะ อะไรเหรอ เจ้าลิงอ้วนเอ้ย คุณโยมจากกรุงเทพคนหนึ่ง หายไปเลย ได้ยินเสียงหมาเห่า เขาจะหาอะไรกิน ไปตามภาษาเขา ละ เดินข้ามถนนดีๆ รีบข้ามไป เดี๋ยวรถชนไป เดินไปเดินไป มาหยุดกินกลางถนนได้ไง โอ้ยอ้วนเลย